สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ร้อนแรงมากๆนะคะสำหรับตลาดคริปโตนะคะ ราคาเหรียญพุ่งเกือบทุกตัวนะคะ มีส่วนน้อยนะคะที่เคยพุ่งแล้วตอนนี้ก็กำลังลงมาพักฐาน แต่ก็ลงมาพักในระยะสั้นๆนะคะ ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงของเหรียญเกือบทุกตัวเลยนะคะใครที่ใจไม่แข็งพอแนะนำว่าให้ลบ ลบแอปออกนะคะ แต่ว่าอย่าลบเลย เอาไว้เปิดดูเพราะว่าเผื่อนะ เผื่ออยู่ๆเหรียญมันจะหายไปเนาะ ต้องคอยเปิดดูไว้นะคะ แล้วก็ทำ ทู เอฟ เอ ให้หมดทุกอย่างนะคะ ทั้งแอปทั้งในอีเมลด้วยนะคะ ที่เป็นอีเมลสำหรับสมัครแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับคริปโตนะคะหรือแอปที่เกี่ยวกับการเงินทุกอย่างแหละค่ะ ถ้ามันมี ทู เอฟ เอ ให้ทำก็ทำซะนะคะ แล้วก็อีเมลด้วยนะคะวันนี้ก็จะรายงานนะคะ ราคาเหรียญคริปโตไว้เพื่อบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เนาะเเริ่มต้นกันที่ Bitcoin นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท Ethereum หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท เอ็กซ์ อาร์ พี สามสิบเอ็ดจุดหกห้า แอล ที ซี เจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า บี ซี เอช สองหมื่นหนึ่งพัน ยู เอส ดี ที สามสิบเอ็ดจุดหกเก้า บี เอ็น บี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบห้า บาท เอ็กซ์ แอล เอ็ม สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง เอ ดี เอ สามสิบเก้าจุดเก้า ถึง สี่สิบ บี เอส วี แปดพันสามร้อย ดับเบิลยู เอ เอ็น หกสิบสองจุดสี่ โอ เอ็ม จี สองร้อยเจ็ดสิบ แซด ไอ แอล หกจุดหกแปดสามสาม เอส เอ็น ที ห้าจุดเจ็ดเจ็ด ซี วี ซี สิบเก้าจุดสอง Link หนึ่งพันหกสิบ ไอ โอ เอส ที หนึ่งจุดแปด แซด อาร์ เอ็กซ์ ห้าสิบเก้าจุดสามแปด เค เอ็น ซี หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้าสาม อาร์ ดี เอ็น สี่สิบจุดเจ็ดสอง เอ บี ที เก้าจุดศูนย์ห้า มานะ สามสิบจุดห้าห้า ไอ เอ็น เอฟ สองจุดหกสาม ซี ที เอ็กซ์ ซี สองร้อยเก้าสิบสอง เอส ไอ เอ็กซ์ สี่จุดสี่เจ็ด เจ ฟิน สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด อี วี เอ็กซ์ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า พี โอ ดับเบิลยู สิบหกจุดแปด ดี โอ จี อี หนึ่งจุดแปดเก้า ดี เอ ไอ สามสิบเอ็ดจุดหก ยู เอส ดี ซี สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด บี เอ ที สามสิบเก้าจุดสี่ Maker เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง แบน ห้าร้อยเเจ็ดสิบ ซี โอ เอ็ม พี หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด เค เอส เอ็ม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ ดอท หนึ่งหมื่นสามพัน เออขออภัยค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง เนีย สองร้อยยี่สิบเอ็ด เอส ซี อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่ จี แอล เอ็ม สิบเจ็ดจุดสาม หยวน ไฟแนนซ์ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ยูนิ หนึ่งพันสิบหก เอ เอ วี อี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสามจุดแปดห้า นะคะ เราก็จะมารอดูนะคะว่าเอ่อเหรียญมันจะขึ้นไปจนถึงตรงไหนนะคะ เอ่ออย่างที่ป้าคอยเตือนนะคะว่าตลาดคริปโตเป็นตลาดที่โหดร้ายนะคะ ขึ้นแรงลงแรงขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใช้เงินเย็นในการลงทุนนะ ในจังหวะนี้ถ้าใครที่ใช้เงินเย็นไม่มากนะคะ ไม่ได้เป็นเงินแช่แข็งเนี่ย ก็ให้แบ่งขายทำกำไรแต่อย่าขายหมดนะคะ แบ่งขายเอาทุนคืนหรือว่าเอากำไรออกมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็โอนโอนเงินออกมา แล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นว่าเอากำไรวิ่งไปนะคะ มันจะขึ้นจะลงยังไงก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำระบบระบบความปลอดภัยให้ดีนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงค่ะ ก็ต้อง บริหารพอร์ตลงทุนของท่านให้อยู่ในความเสี่ยง ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ของคุณป้านักลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ